สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ตัวละครที่ชื่อว่าคุกนะครับหรือว่าคุณลุงคุกเนาะโดยวันนี้นั้นนะครับผมจะพาทุกคนนั้นเล่นคุณลุงคุกนะครับ3สายเนาะซึ่งทุกคนไม่ได้ยินผิดหรือว่าฟังผิดแต่อย่างใดนะครับก็คือวันนี้นั้นเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับเล่นคุณลุงคุกเนี่ยถึง3สายเลยนะครับก็คือสายวิ่งสาย damage แล้วก็สายสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสายเก็บเลือดเนาะส่วน perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้เนี่ยกับคุณลุงคุกจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับก็จะมีตามนี้เลยเนาะโดย perk แรกเนี่ยก็จะมีชื่อ perk ว่า Serrated นะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อคุณลุงคุกนะครับโจมตีเซอร์นะครับเซอร์จะติดสถานะเลือดลดนะครับ 1 HP เนาะเป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับและ perk ที่2นะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Scout นะครับความสามารถของ perk นี้นะครับจะทำให้คุณลุงคุกเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 15% เลยนะแต่ข้อจำกัดของ perk นี้นะครับ stamina ของคุณลุงคุกเนี่ยจะรีช้าขึ้นกว่าเดิมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 10% เลยนะและ perk ที่3นะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Universal Donor นะครับความสามารถของ perk นี้นะครับเมื่อคุณลุงคุกเนี่ยเก็บเลือดจากถังนะครับจะทำให้คุณลุงคุกเนี่ยได้รับเลือดเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 40% เลยนะส่วนทักษะของคุณลุงคุกนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งซ้ายนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อคุณลุงคุกใช้ skill นะครับจะทำให้ skill ของคุณลุงคุกเนี่ยใช้ได้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 30% เลยนะก็คือ skill มันจะลดช้าขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับและเลเวลที่2นะครับผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับจะทำให้คุณลุงคุกเนี่ยฟังเซอร์ได้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 20%เลยนะและเลเวลที่3นะครับเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาฝั่งขวานะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อคุณลุงคุกเนี่ยฟังเซอร์สำเร็จนะครับเซอร์จะติดสถานะเปิดเผยออร่านะครับให้กับทุกคนในทีมของเราเห็นเนาะส่วน skill T ของคุณลุงคุกนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับหากใครที่อยากเล่นเซตตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยค่าความแข็งแกร่งหรือว่าแต้มสีส้มเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวก5นะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่40 หน่วยเนาะส่วนเก็บเลือดหรือว่าแต้มสีม่วงเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวก5เช่นกันนะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ 30 หน่วยเนาะและสุดท้ายครับ stamina หรือว่าแต้มสีเขียวเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวก20นะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ 30 หน่วยนะครับโอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของเรานะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับหากใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะเริ่มต้นที่50 บาทนะครับคุ้มมากๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับคุณลุงคุกสามสายมันจะเล่นได้จริงหรือเปล่านะ เกมแรกครับกับคุณลุงคุก ในด่าน Family House ครับโอ้โหเปิดมาเกมแรกก็เป็นด่าน Family House เลย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเมื่อเราเล่น Killer ครับแล้วเราเล่นคุณลุงคุกด้วยบอกเลยว่าโซนตึงๆ โอเคเหมือนกล่องฟิวจะอยู่ฝั่งนี้ครับถือว่าดีไม่ไปอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราต้องมาไล่ล็อกประตูก่อนครับเธอทำเสียงดังละน่าจะเล่นเร็ว เดี๋ยวเราต้องโซนกันแบบว่าตึงๆเลยนะคือด่านนี้เน้นโซนข้างบนครับจริงๆไม่ต้องทำอะไรมากแค่แบบเดินโซนประตูเฉยๆ เว้นแต่ว่าเขาจะโดดหน้าต่างนะ ถ้าเขาโดดหน้าต่างก็คือจบเหมือนกันเกมนี้ มาดูกันว่าเกมนี้จะมีคนรอดหรือเปล่า แล้วผมจะได้คิวใครหรือเปล่าครับ กับคุณลุงคุก โอเค เดี๋ยวล็อกอีกหนึ่งอันครับ อันสุดท้าย เมื่อกี้ผมเห็นเขาน่าจะขึ้นฝั่งประตูแดงนะ เดี๋ยวผมว่ามันต้องมีคนมาโดดแน่ๆจ๊ะเอ๋ มีคนขึ้นมาหรือยัง ยังไม่มีครับ ฟังเสียงแล้วกัน อันนั้นน่าจะเป็น Sonny ครับ ประตูนี้เปิดแล้วปะ เหมือนประตูนี้จะเปิด แต่ไม่ได้เปิดครับ งั้นเราก็เก็บเลือดไปก่อนครับ ไปเติมเลือดคุณปู่จ๊ะเอ๋ อุ้ย ประตูนี้เปิดแล้วนี่ ปิดครับ ใครเปิด เปิดก็ปิด ปิดไปเลย เดี๋ยวเราไปเติมเลือดคุณปู่ก่อนแล้วกัน สำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราเนี่ยก็จะมีซิซี่แล้วก็ Hitchhiker นะครับ อุ้ย Connie เดี๋ยวก่อนนะ ขอเติมก่อนมัน cancel ไม่ได้ เดี๋ยวขอเติมเลือดคุณปู่ก่อน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเพิ่งใช้ skill ครับ ประตูยังไม่ได้เปิด โอเค สวย ใครล็อกประตูเนี่ย เพื่อนเหรอ เดี๋ยวก่อน น่าจะเป็น Connie หรือเปล่า พัง แรงก็ยิ่งน้อยๆ เอ้า ซิซี่เหรอ Connie หายไปไหนแล้วครับ เอ้า เจอ Julie เอ้า one hit ด้วย อะไรวะเนี่ย งงไปหมดละ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ มีเรื่องราวประมาณ100เรื่องราว จนงงไปหมด เก็บตัวแรกไปได้ครับ แบบงงๆ กับ Julie นี่ไง Connie ไอตัวที่ตามหาอยู่ตรงนี้ ไอตัวที่ไม่ได้ตามหาตายเฉยเลย น่าจะไปโดดปะ โอเคครับ โดด งั้นเราก็ไปเติมเลือดคุณปู่อีกรอบครับ เลเวล2แล้วรอบนี้ เราจะได้ใช้ add-on ที่ทำให้เขาเนี่ยเปิดประตูยากขึ้นนะครับ 50% เนาะ เหมือนเขาจะยังอยู่ข้างล่างกันอยู่เลยนะ เกมนี้เราโซนตึงไง ยังไม่มีใครมาโดดหน้าต่างครับ ฝั่งนี้เหมือนซิซี่เขาจะล็อกประตูไว้นะ เราให้ผมมาพัง ผมคือแบบดูดิ แรงน้อยมาก แล้วให้มาพังประตู โอ้โห กระดูกแทบหัก พังหมดแล้วครับ ซิซี่อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ Connie โดดลงไปข้างล่างนะ เดี๋ยวก่อน อ้าว น้อง Connie ก็ว่าแล้วไง กลับขึ้นมาแล้วล่ะครับ แล้วก็โดดหรือเปล่า อุ้ย เดี๋ยว มันวิ่งไปไหนวะเนี่ย อาจจะอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ย หายวะ อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง เจอ Sonny ไง เจอ Sonny แทน Connie งง โดนตีไป3ทีโหเกือบตายน่ะ Connie อยู่ข้างในเหรอ ไอตัวปัญหา งงไปหมดแล้ว เขาเล่นกันงงเกิน Sonny นอนครับ อุ้ย Sonny ก็นอนนี่ อะไรวะเนี่ย งง เมื่อกี้น่าจะเป็น Sonny ครับที่นอนไม่ใช่ Connie นะ คือเขาเล่นกันวิ่งกันมั่วมาก ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เกมนี้ก็จะเหลือ Leland Sonny แล้วก็ Connie ครับ แล้วชื่อก็แบบนี่นี่เหมือนกันอีก เดี๋ยวก็พูดผิด ตอนนี้คุณปู่เลเวล3แล้วครับ ซิซี่ไปเติมเลือดนะ เดี๋ยวเราเติมคุณปู่รอบนี้ก็น่าจะเลเวล4เลยครับ ถือว่าเร็วอยู่นะ เพราะว่าเขามาแจกเลือดต้นเกมไป2คนครับ ถือว่าดี ไม่ใช่2คนสิ1คนครับ Julie แล้วเขาก็วิ่งมาแจกเลือดกัน คนละหยด2หยด อยู่ไหนกันครับ คุณปู่เลเวล4แล้วนะ อันนั้น Sonny ครับ อยู่ข้างล่าง สแปมไปก่อน เหมือนจะมุดมาขึ้นประตูนี้หรือเปล่า ถ้าขึ้นมาก็เจอผมนะครับ บอกเลย เราต้องกันเขาไปเปิดฟิวแค่นั้นเลยครับ ตอนนี้เขาเปิดประตูยากละ เพราะงั้นเราแค่กันแบบอย่าให้เขาไปเปิดฟิวก็พอละ นั่นไง พูดยังไม่จบ ฟิวเปิดแล้ว ไอ้บ้าเอ๋ย แล้ว Connie ไม่ใช่ครับ Sonny รอดไปแล้ว รอดหมด อย่างนี้รอดหมด อ้าว แล้ว Lelend ตายไง แล้ว Lelend ตายครับ พอเลือดหมดตัว ก็นอน แล้วเจอผม execute เลย เกมนี้เขารอดไป2ตัวนะ Connie กับ Sonny ต้องขอบคุณ Lelend นะครับ คือผมบอกว่าต้องกันฟิว เท่ากับว่าเขาเปิดฟิวเลย เกมที่2ครับ กับคุณลุงคุกในด่าน gas station ครับ โหด่านนี้คือต้องโซนดีๆเลยเนี่ย ถ้าโซนไม่ดีนี่คือน่าจะรอดกันหมดนะครับสำหรับสื่อ แล้วเขาเล่นกันละ เสียงดังเลยครับ คุณปู่ตื่น เหมือนจะรีบหรือเปล่า ใจเย็นกันนะ อย่าเพิ่งรีบครับ เดี๋ยวผมจะล็อกประตูข้างในแล้วกันเนาะ เอ้าแล้วเพื่อนปิดประตูทำไมวะน่ะ อย่าปิดประตูสิ Johnny เราจะไว้มอง อุ้ย เปิด โอเค เดี๋ยวผมจะเอากุญแจล็อกประตูไว้ข้างในนะครับ แล้วประตูนี้จะไม่ได้ล็อกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปล็อกข้างนอกนะครับ ฝั่งนี้ แล้วอีกหนึ่งอันผมก็จะไปล็อกที่ตู้คอนเทนเนอร์เนาะ ฝั่งแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเกมนี้ต้องรีบละ เพราะว่าเซอร์เขาทำเสียงดังเลยครับ คุณปู่ตื่นแล้ว ต้องรีบล็อกตรงนี้ไปอีกหนึ่งอันครับ ตรงนั้นใคร อ้าว Johnny หรือว่าเซอร์ ผมว่าเกมนี้เขาน่าจะไปเข้าแบตกันหรือเปล่า ซิซี่อยู่ข้างล่างนะครับ ลงไปทำไม ไม่รู้เหมือนกัน คือข้างบนก็โซนยากแล้วยังจะลงไปอีก โอ้โห อย่างนี้คือต้องโซนกับ Johnny 2คนข้างบนครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ ทีมของเราเนี่ยก็จะมี Johnny แล้วก็ซิซี่เนาะ ซึ่งผมต้องโซนข้างบนครับ อุ้ย เหมือนจะมีคนขึ้นมาแล้ว ตรงนั้นคือใคร อ้าว ใครเนี่ยอนาว Connie น้อง Connie อ๋อตีหน่อยครับ เอาไปไหนแล้ว จะวนเหรอ จะไปใช้ skill เหรอครับ ไม่ใช้ครับ น่าจะนอนหรือเปล่าแบบนี้ นอนปะนอน Connie นอน ผมน่าจะวิ่งไปไม่ทันแน่เลยอะ เปิดประตูยัง โอ้โห ยังไม่ได้เปิดด้วย คือถ้าเปิดประตูน่าจะทัน แต่แบบนี้ไม่น่าทันละ สแปม โอ้โห ไม่ติดอีก สแปมไม่ติด เมื่อกี้เสียดายมาก ถ้าประตูตรงนั้นเปิดนะครับ ข้างล่างตรงเนี้ยเปิดนะ คือผมจะวิ่งทันเลยอะเมื่อกี้อะได้คิว Connie 1ตัวแน่ๆ โอเค คุณปู่เหลือ1เลยครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปโซนละ ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซิซี่อยู่ไหนเนาะ Johnny อยู่ในบ้าน ซิซี่อยู่ generator โอเค เดี๋ยวเราโซนแบตแล้วกันครับ ถ้างั้น เฮ้ย เหมือนจะมีคนขึ้นมาอีกแล้วตรงนี้ ใครเอ่ย ใครอะ แดนนี่ครับ น่าจะเป็นแดนนี่ ทำไมเขาเดินกันแปลกๆจ๊ะเอ๋ นั่งทำอะไร จะแทงหลังเหรอ มันอยากจะแทงหลังไง คือวิ่งไปก็รอดแล้ว แต่จู่ก็จะมาแทงหลัง ก็ตายดิครับ โอเค เก็บตัวแรกไปได้ครับ กับแดนนี่ แล้วมีคนไปแทงคุณปู่อีก ใครวะน่ะ อันนา ไม่ใช่อันนาครับ Connie คือน่าจะแค้นผมหรือเปล่า แค้นที่ผมแบบ ตีมันจนมันนอน ตัวนั้นคือใคร น่าจะเป็นศพนะ โอเค บั๊กอีกแล้ว Connie อยู่ข้างล่างปะ ฟังยากมากเลย โอ้ย ขอฟังหน่อยครับ วิ่งอะไรขนาดนั้นน่ะ ฟังไม่ได้ละ ปล่อยมันก่อนละกัน เดี๋ยวเรากลับมาเติมเลือดคุณปู่ครับ เดี๋ยวหนึ่งอีกรอบ คือเมื่อกี้ Connie น่าจะมาแทงนะ น่าจะแค้นที่เราแบบตีมันจนมันนอน อ้าว แล้วมาเรียก็ตายครับ ซิซี่เก็บไปได้ สวยงาม คุณปู่เหลือหนึ่งอีกรอบ ตรงนั้นคือใคร น่าจะตายแล้วป่ะนะ Connie อ่ะ เดี๋ยวผมสแปมให้ครับ ชึบเอาสิ มันจะขึ้นมาแน่ๆ ถ้าขึ้นมาคือเจอผมนะ คือถ้าขึ้นมาก็เจอผมแน่ๆไง จ้าเอ๋น้อง Connie เอาตีไม่ทัน ผมตีไม่ทัน โดนไป2ทีครับ มันใช้ยา นอนปะโอเคนอน สวยงาม เอาน่าจะตายแล้วนี่ Connie น่าจะตายแล้วครับ โอเค นอนไป2รอบแล้วไงผมลืม ตอนนี้ก็จะเหลือ Sonny คนเดียวแล้วครับ เอาแล้วกดออกเลยอะไรวะน่ะ คือ อ่อนแอเกินหรือเปล่าครับ Sonny เกมที่3ครับกับคุณลุงคุกในด่าน Nancy House ครับ อุ้ยเกมนี้ก็บั๊กอีกแล้วทำไมภาพมันบั๊กแปลกๆงงเหมือนกัน ช่วงนี้เกมบั๊กค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือบั๊กแบบ บั๊กที่ผมไม่เคยเจออะไรเงี้ยก็เจอ คือบั๊กเยอะจริงๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับให้เขาแก้บั๊กเร็วๆเนาะ คือแก้สักทีเหอะไอ้เรื่องแบบ frame rate drop หรือว่า ภาพบั๊กเนี่ยขอร้องเลย คือบางทีเล่นไปก็คือภาพมันกระตุกก็คือ frame rate มันตกนะครับ ผมก็งงเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราล็อกประตูไปก่อนครับตอนนี้เขาทำเสียงดังแล้วแหละ เดี๋ยวคงขึ้นมาแล้วครับแต่เราขอไล่ล็อกประตูก่อนครับ เดี๋ยวผมล็อกประตูหน้าบ้าน1อันเนาะแล้วก็ฝั่งทางขึ้นบ้านอีก1อันนะครับเดี๋ยวจะเก็บไว้ในตัวอีก1อันเนาะ ด่าน Nancy House เนี่ยเมื่อเล่นคุกนะครับก็คือ จะ spam sur ยากมากเนาะเราใช้ skill เนี่ยคือมันจะโดนแต่ generator นะครับ คือใช้ skill โดน sur ยากมากด่านนี้ ก็ต้องมาดูว่าผมจะใช้ skill โดนหรือเปล่าเกมนี้ สำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราเนี่ยก็จะมีซิซี่แล้วก็ leatherface นะครับ เกมนี้มี leatherface เนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี อ้าว Ana เสื้อแดงมาแต่ไกลเลยครับ ผมเห็น คือผมเห็นแต่ก็ยังจะเปิดประตูให้ได้ไง คือเสื้อแดงไงครับ ถ้าเสื้อไม่แดงก็ไม่เห็นหรอกเมื่อกี้น่ะ กระโดดกลับหรือเปล่าอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันชอบ จูกเด็ก โดดไหมโดดเถอะ โดดเถอะครับ ไม่อยากไล่ Ana เลย มุดกลับ มุดกลับไหม ยังเหรอ อุ้ยทำไมเมื่อกี้แสงมันเป็นแบบ เป็นสายรุ้งเลย เกมบั๊กปะเนี่ย Ana ไปแล้วเหรอ อุ้ยหายไปไหนแล้วครับ วิ่งไปนู่นแล้วเหรอ อันนั้น Connie ครับ ใช่ไหม อันนั้นน่าจะเป็น Connie ถูกละ แต่ Ana หายไปไหนไม่แน่ใจครับ ผมว่าน่าจะอยู่ในป่านี้แหละ อุ้ยเมื่อกี้มีคนอยู่บนกระท่อม ไม่ใช่บนกระท่อม ในกระท่อม ว่าแล้ว มันไปไหนไม่ได้หรอก เพราะว่าผมไม่เห็นมันวิ่งไปไง ประเด็นน่ะ อ้าว แล้วนอน ซิซี่ได้คิวเลย ไอซิซี่ละลาดคิวผมครับ เอ้า เวอร์จิเนีย คุณป้าเวอร์จิเนียเองเหรอ ที่อยู่ในกระท่อมเมื่อกี้ เปิดประตูเหรอครับ เมื่อกี้ไปทำหมอกสินะ รู้เลยอ่ะ ออกไปข้างนอกครับ โดดหรือเปล่า น่าจะโดดนั่นน่ะ โอเค โดดครับ ปล่อยเขาไปก่อน เดี๋ยวเราแวะเติมเลือดคุณปู่กันครับ เราเติมน่าจะเลเวล3นะเนี่ย leatherface อยู่แบตเตอรี่ครับ ปล่อยได้ เดี๋ยวเราเช็คบ้านแล้วกันครับ เอามาละ นึกว่าจะอยู่ต่อไป อ้าว เหมือนจะเจอน้อง Connie กำลังเปิดประตู ตีไป2ฮิตครับ มันจะตันประตู มันอยากจะตันประตู น่าจะนอนปะเนี่ย โอ้โห เวอร์จิเนียอีก ผมตีมั่ว ผมมองไม่เห็น โดดปะ โดดหรือเปล่า โดดแล้วแหละ เมื่อกี้เวอร์จิเนียน่าจะเกือบตายเลยครับ คือไม่โดดมันน่าจะตายแน่ๆ มันจิ้มคุณปู่ไป โอ้โห เราเพิ่งเติม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเติมอีกรอบครับ จิ้มได้ก็เอาเลือดมาให้ได้ครับ คือเมื่อกี้มีทั้ง Connie แล้วก็เวอร์จิเนียไง จนผมเลือกไม่ถูกว่าจะเอาใคร แต่เมื่อกี้ก็โดดลงไป2คนแล้วครับ ไม่ได้ดูด้วยว่าเมื่อกี้เขานอนหรือเปล่า มันก็อยากจะเปิดให้ได้นะ Connie อ่ะ คือ Connie มันก็อยากจะเปิดประตูนี้ให้ได้อ่ะ คือไปประตูอื่นก็ได้ โดดปะ โดดแน่นอนครับ คือขึ้นมาแล้วก็มาโดดได้นะ แปลกๆ เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงใคร เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแบบ เหมือน Ana ปะไม่ใช่ Ana ครับ Connie เสียงน่าจะบั๊กแน่เลย จ๊ะเอ๋อยู่แถวนี้หรือเปล่า นั่นไง เวอร์จิเนีย ว่าแล้วได้ยินเสียงแบบ มันใกล้ๆอ่ะ เสียดายคุณปู่จะ maximum แล้วไอ้เวอร์จิเนีย ฆ่ามันหน่อย ต้องเอาเวอร์จิเนียแล้วครับ leatherface ต้องเอามันหน่อยแล้ว โดดปะ โดดสินะ เมื่อกี้มีคนอยู่ข้างในด้วยนะครับ น่าจะเป็น Leland เดี๋ยวผมต้องเช็คในบ้านครับ ผมไม่แน่ใจว่า Connie มันอยู่ไหนไงคือจริงๆเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง เหมือน Connie เวอร์จิเนียนั่นแหละ แต่คือผมไม่รู้ไงว่ามันอยู่ไหน แล้วผมเดินไปตรงนู้นพอดี แล้วมันก็มาจิ้มเลยเสียดายมากครับ คุณปู่เกือบ maximum เลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราต้องเก็บเลือดเลยครับ คือเวอร์จิเนียเนี่ยเป็นตัวที่ จิ้มคุณปู่ให้เพื่อน2รอบแล้วนะ ประตูนี้ยังไม่มีใครเปิด เพื่อนอยู่นู่นกัน2คนครับ อ้าวเวอร์จิเนียตายแล้วสวยงาม ใครเป็นคนฆ่าเนี่ยซิซี่ เก่งมากซิซี่ มันทำลายคุณปู่2รอบเลย คุณปู่ไม่ maximum สักทีไง ก็เพราะเวอร์จิเนีย โอเคครับ เราเก็บเลือดเต็มละ เดี๋ยวเราไปเติมเลือดคุณปู่แล้วกัน ก็คือเลเวล4อีกรอบ ไม่งั้นก็จะเลเวล5แล้ว อ้าวซิซี่ใส่แล้วสวย งั้นรอบนี้น่าจะเลเวล5เลยครับ maximum แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Connie อยู่ไหนเนาะ แต่ประตูในบ้านยังไม่เปิดนะ อยู่แบตเตอรี่ มันกำลังไปเปิดประตู อย่าบอกว่ามันเปิดประตูเสร็จแล้วน่ะ มันปิดแบตหรือยังนะ ผมยังไม่ได้ยินเสียง ไม่แน่ใจเหมือนกัน โหปิดแล้วครับ จบ อย่างนี้จบเลย นั่นไง ออก2คน
I saw something sitting on your bed.